ลับไหมน็อตร้านลับไหมน็อต
อันนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อเลยต้อง
ไม่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พวกเราก็จะพามาที่เชียงใหม่กันนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปช็อปปิ้ง item craft ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเซรามิกต่างๆ แล้วก็ช็อปปิ้งของวินเทจกันค่ะ ร้านแรกที่จะมานะคะก็คือร้านเปรมประชาคอลเลกชันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านโปรดของเรามาเป็นแบบ10 ปีแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามาเชียงใหม่ก็คือต้องแวะมาที่นี่ตลอดเลย คือแต่ละครั้งอะของเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันด้วยไง คือที่เนี่ยมีขายตั้งแต่แจกันของแต่งบ้าน ไปจนถึงแบบ จานชาม แจกันเล็กๆไว้วางบนโต๊ะ แก้วน้ำชา แก้วชากา น่ารักเต็มเลย อันนี้ก็เป็นของที่เราเลือกมานะคะ ก็จะมีแจกันสีขาว2อันนี้ แล้วก็ชามนะ มุมนี้จะเป็นของแต่งบ้านชิ้นใหญ่ๆค่ะ เป็นแบบแจกันเอาไว้วาง ส่วนของเล็กๆก็มีนะ อันนี้น่ารักมากเลย มีความแบบมินิมอล ที่ที่2ที่เราจะพามานะคะ ก็คือสตูดิโอเซรามิกค่ะ ชื่อ Inclay ที่นี่ลับมาก คือเหมือนน่าจะมาที่บ้านของเขาเลยแหละ
มันปิดปิดอยู่อะต้องกดอีก
เขาเขียนว่า behind the house อะ
สตูดิโอเซรามิกนะคะ ก็จะอยู่หลังตัวบ้าน
ลับไหมน็อตร้านลับไหมน็อต
ลับมาก อันนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อเลยต้องไปเดินไปทางนั้นนะ
ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย เขาข้างหน้าเขียนว่า behind the house อะเราก็
น่าจะต้องเดินไปข้างหลัง
เออ หลังบ้านจริงๆด้วย
ที่นี่คือน่ารักมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเซรามิกคือต้องตายแน่นอน เซรามิกที่นี่สวยๆเยอะมากเลยค่ะ ชอบงานของสตูดิโอนี้มากเลยอ่ะ ก็เขาจะมีทั้งอบแบบใช้เตาแก๊สแล้วก็เตาฟืนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ใช้เตาฟืนอบนะคะ
ใช่
texture ของเซรามิกมันก็จะไม่เหมือนกัน คือมันจะมีความแบบ ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่นี่คือเขาก็จะเปิดเป็นเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจมาอยากเรียนลองปั้นเซรามิกดูนะคะ ก็มาได้ เดี๋ยวคราวหน้าที่ไปเชียงใหม่ถ้ามีเวลาก็อยากจะมามากๆเลย
ตรงนั้น แกงโชว์ exhibition งานส่วนตัวของสตูดิโอ
อันนี้ 2,500
ค่ะ
อันนี้2,500อันนี้3,000
อันนั้น3,000นะคะ
อันนี้1,500
1,500
ครับ มันจะมีอยู่ข้าง
เซรามิกค่ะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นงานจัดแสดงเลือกกี่อันทำไมเลือกมันแพงทุกอันเลย
เป็นราคาที่แพง
เข้าไป ไม่ได้จริงๆไม่ได้แพงมากหรอกก็
ใช่
ราวๆ2,500ก็ราคาสมราคาแต่ว่า เนี่ยมาโดนมาชอบเอาอันที่มัน ราคาสูงกว่าอันอื่นทุกที แล้วก็มาโซนนี้สิคะมาดูโซนนี้นี่สวยมากเลย
อืม
เป็นครับเผามันครับ
นี่ค่ะ ดินเป็นเหมือนไล่ๆสีน่ารักมากเลยอ่ะ
อืมน่ารักมาก
เนี่ยชอบหลายอันอ่ะกลุ่มนี้คือชอบทุกอันเลยอะทำไงดีอะ จริงๆก็มีแบบอื่นๆด้วยนะคะราคาหลักร้อยก็มีอยู่ตรงนู้นพวกแบบแก้วอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออ แต่มีตรงนู้นด้วยค่ะที่พี่กิจองไว้แล้ว
ใช่ๆที่กิ่งเลือกเอาไว้แล้วอยู่ตรงนู้น อันนี้ค่ะอันนี้เป็นเผาอะไรนะคะ
อันนี้เผาเตาฟืนครับ
เผาเตาฟืน
อืม
แกงโนนก็ฟืนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฟืนครับถ้าเกิดเผาเตาฟืนมันต้องค่อยๆเติมฟืนไปเรื่อยๆที่เป็นเตานู้นนะครับ
ค่ะ ที่ชอบคือเผาฟืน
อ
เตา
ทุ
ืม
ข้างหน้าแต่นี่เป็นแก๊สนี่เราจะเห็นว่ามีสายแก๊สมี
กอัน
อ
อะไร
ค่ะ
ืม
อันนี้ก็แค่เปิดแก๊สเฉยๆแล้วก็รอ อะไร เราปรับ reduction แต่เตาฟืนต้องคุมตลอดเตาฟืนนี่ประมาณ15
ค่ะ
ชั่วโมงถึง24
ค่ะ
อืม
เตาฟืนคือ texture มันสวยมากเลยอะ
ใช่
เนาะ
ชอบอันไหนครับ
อันนั้นอะไรคะอันนั้นอันที่มันเป็นเหมือน
อันนี้ก็งานแสดงครับผม
ถ้วยแปะๆค่ะ
ใช่ก็
อันนั้นขายด้วยป่ะคะหรือว่า
ขายหมดแล้วครับ
ขายหมด
ขายหมดครับ
โซนนี้ก็สวยเนี่ยอันนี้ก็คือ
ก็เตาฟืนครับ
ฟืนเหมือนกันใช่ป่ะคะ
ครับถ้าเกิดเราเห็นดวงดวงเนี่ยแสดงว่าเป็นฟืนแน่นอน
จะขอดูอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ถ้าผมเอาเก้าอี้ดีกว่า
ได้ได้
ชัวร์กว่า ไม่กล้าเลย ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบสีอะไรที่มันเป็นธรรมชาติก็จะชอบ
ค่ะ ที่เลือกมาเป็นเน้นที่เขาทำหมดเลยเหรอคะ
เป็นใช่ครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเป็นดินสีขาวอันนี้เป็นดินจากนี่ก็ดินจากเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยก็มาผสมกันอย่างเงี้ยแต่ละอันเราถ้าเกิดเราเห็นมันจะมีเรียง layer แสดงว่าต้องไปเลือกบ่อดินมาแต่ละที่ดินแต่ละอันมันจะมีแร่ธาตุไม่เหมือนกันเวลาเผาออกมามันจะให้สีที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ น่าจะประมาณแบบว่าไม่ฟืนเลย เรียบ
<laughs> ชอบแบบเทาๆหรือว่าชอบแบบ แบบมีเสน่ห์หน่อยก็จะชอบแบบนี้หรือว่าชอบอย่างนี้ก็ได้
แต่อันนี้ถ้าวางด้วยกันกับแกงก้อนแกงเนี่ยก้อนหินเนี่ย ก็น่ารักมากๆอันนี้ใช่ป่ะคะสีดำ วางด้วยกันกับแกงก้อนหินเนี่ยน่ารักมากๆเลยอะ
เนี่ยที่มันลองมันต้องลองไว้ก่อนถ้าเกิดเราไม่ลองปุ๊บมันก็จะติด
ค่ะ
กับแผ่นเชลฟ์แล้วก็ต้องทุบออกอย่างเดียว
นี่กี่ชอบ กี่ไม่กี่ว่าแบบ1 2 3 4อันเนี้ยกี่ชอบ
ต้องจัดแล้ว
อะไรนะ
ต้องจัดแล้ว
สี่ชิ้นนี้ รวมแล้วลดแล้วเหลือเท่าไหร่
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เขาทำกันตรงนี้เลย ก็จะมีดินชนิดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ที่ยังทำไม่เสร็จ มีน่ารักหลายชิ้นมากเลยอะ่ะ น่ารักขายได้เลยเนาะ เก่งอะ่ะ
ส่วนปั้น ถ้าปั้นเขาจะปั้นมาเป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเลือกเอาไว้นะคะ ก็จะมีแจกันเล็กๆ มีแก้ว แล้วก็หลายอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นดินที่เขาใช้มาปั้นนะคะ เตานี้จะเป็นเตาฟืนค่ะ ใช้ฟืนเป็นไม้แบบนี้เลย ดินชนิดต่างๆค่ะตรงนี้ ร้านต่อมาที่จะพามานะคะ ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าวินเทจค่ะ ชื่อว่าร้าน Love 70s นะคะ ก็เป็นร้านวินเทจอันหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างเด็ดพอสมควรเลยนะคะ
แพท
รูปอะไรอ่ะ
มี แล้วเขาเขียนว่าแพท
เฮ้ย มีรูปกาแฟด้วยอ่ะ
เฮ้ยรู้ แย่แล้ว เฮ้ยเฉยเลยนี่
ชื่อแพท
มีด้วยกาแฟ
โอ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ แพทชาติที่แล้วหรือเปล่า
เออแพชชั่นที่แล้ว จัดไป
ไง
เนาะเออน่ารักใส่เอว
เออน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเขาเก็บเงินได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เก็บตังค์เก็บตังค์
เขาเป็นพนักงานเก็บตังค์เอ้ยน่ารัก
หรือกี่เอาอันนี้เอาไว้เก็บเงิน
ใช่
น่ารักปะ
อืมน่ารักดีไว้เก็บเงิน
ซื้อเอาไว้รับตังค์ซื้อไว้รับตังค์ สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้าน
1,000 ค่ะ1,000ค่ะ
โอ้โห
5,000ค่ะ
เดี๋ยวเขาไม่มาหรอกแพง80ดีกว่าบอกเขาไป80 บาท
25 บาทค่ะ
20 บาท
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่เราช็อปปิ้งเซรามิกนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราชอบมากทำให้เรามีพลังในชีวิตพุ่งพล่าน
ก็
<laughs> จริงๆ
อ่าโอเค
ก็คือการ
จริง
มาช็อปปิ้งของวินเทจนะคะ วันนี้ก็มีร้านแนะนำนะคะ ในเชียงใหม่ก็คือชื่อร้าน Love 70 ค่ะ ปกติเรามาที่นี่ก็จะมานี่ทุกทีเลย คือของเขา เยอะแล้วค่อนข้างดี เมื่อก่อนจะมีของแบบเหมือนของอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้เลือกละเอียด อันนี้300
เขาบอกราคาพี่นิกี่เหรอหรือว่าพี่
แกงนี้ 200
กี่รู้ราคาได้ไง
200 ที่นี่จะมีพวกคราฟทานเยอะ แต่เดี๋ยวนี้พวกลายปักเจ๋งๆก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ แกงนี้200เป็นเหมือนเสื้อคลุมนะคะ อันนี้น่ารักปะเดรสสไตล์ซาฟารีนิดๆ
แน่นอนเนี่ย
แล้วก็
ตัวเนี้ย
อ่ะประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่อกันนะคะ
ชนเผ่า
น่ารั ป้าเนี่ย
แม่ก็ชอบนะอย่างนั้น
เด็กก็ชอบเสื้อตัวเนี้ยสไตล์เคปอย่างเงี้ยกินสไตล์แบบ
เสื้อตัวนั้นแหละสวย
กึ่งอะไรเงี้ยกินใส่ ตัวนี้
แต่อันนี้อาจจะต้องเป็นน็อตจะใส่
น่ารักดีนะเนี่ย
แต่กิก็ว่าน่ารักดีนะ
ใช่
ใส่ได้
ฮะ
ไม่ต้องผูกดิ
นี่เหรอ
จะต้องไปตัดทิ้งเลยไม่ดีอ่ะนะ
อืม
บอกเขาที
เป็นไงของกินเป็นไง
ฮะ ของกีก็โอเคนะแต่ ก็โอเค
นี่จะใส่นี้
ไม่ใส่อะ
อันนี้น่ารักปะ อันนี้มันเป็นอินเดีย อันนี้เป็นพวกผ้าอินเดีย ส่วนเสื้อตัวนี้เป็น
เอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย
โมร็อกโก มันเป็นปักไงมันเป็นผ้าปัก
อันนี้
ส่วนนี้เป็นพวกประมาณ
อันนั้นน่าสวยดี ลองทำลองใส่ ใส่กางเกงขาสั้นอย่างนั้นน่ารัก น่ารักนะ น่ารักเลยอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
แล้วก็ เฮ้ย ได้
ให้น็อตใส่ดีกว่านะ
ได้
โอ้เล็กว่ะ
มันสั้นอ่ะ
มัน
เราสามารถปิดตัวเขาได้นะ มันต้องอยู่ทรง
เหมือนตุ๊ดเลยอ่ะตุ๊ด เอามาให้น็อตใส่มา
เอ้า
ตัวนี้กี่ว่ากี่ไม่ค่อยเข้ากับเสื้อแบบเนี้ย
เธอลองใส่ดูดิ
ใครเอาป่ะตัวนี้
ไม่เอา
ตัวนี้โคตรน่ารักเลยค่ะ
เออใช่
ปักมันเป็นรูปสัตว์ด้วยอ่ะโคตรน่ารัก อันนี้เป็นของญี่ปุ่น ใส่แล้วเป็นไง
จัดเลย
กัดเลยคือแบบว่า
จัดเลยจัดเลย
จัดเลย
ไม่ใช่กัด
อันนี้ใส่ได้
คุณพัดได้อะไรบ้างครับ
ครับได้เสื้อไปแล้วหนึ่งตัวกับผ้ากันตัวข้างล่างนี่สีดำ
ตัวไหน
แล้วก็ผ้ากันเปื้อนสองอัน กำลังจะลองเสื้ออีกตัวหนึ่ง บ้าง
ได้ปะ
เอากัน ก็ได้อยู่นะ
เฮ้ย น่าโอเคอยู่นะ
ทรงดีอยู่
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ
อืม น่าเลยนะ น่าหรอ
ไม่เอาเหรอ เฮ้ยแต่กี่ว่าพอมีลายตรงนี้เป็นกุหลาบตรงนี้มันจะดูแบบ นิดนึงปะถ้ามันเป็นแบบลายแบบลักษณะนี้ทั้งหมดมันจะน่ารักปะแต่ทำไมกี่ได้เยอะสุดเนี่ยกองนี้ของกี่หมดเลยอะ น้องถ้ากี่ช่วยเลือกให้เปล่า ถ้าชอบ ก็ไปถามราคาเขาก่อนปะ
เอาลองไปถามราคาเขาก่อนดู
อันนี้
อันนี้มาจากข้างบน
แจ็คเก็ต300
อันนี้ 300
อันนี้ อันนี้200
โอเค
200นี่150 บาท
โอเค
อันนี้450
เท่ากันไม่ได้หรอ
ฮะ โอเค นี่200ครับ
โอเค
200มี1 2 3 4ตัวครับ
เอ๊ะเมื่อกี้มีบอกว่าตัวหนึ่ง200อีกอันหนึ่งใช่ป่ะคะ
อันนี้ 150ครับ
อ๋อนี่ 150 นี่ก็ 150เหรอ
อันนี้200ครับ5ตัว
ทั้งหมด 6,600 ค่ะ
อันนั้น300ครับผม
อ๋อเหรอคะ แล้วแขวนไว้แถวไหนอะเผื่อไปดูที่เป็นไม่ค่อยมีแล้วเหรอคะมีเท่านี้เลยใช่ไหม
ไม่มีครับ ครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เซรามิกที่เราซื้อจากเปรมประชาก็ได้แล้วเร็วมาก คือส่งมาถึงเมื่อวาน แบบวันเดียวถึงเลย กล่องใหญ่ขนาดนี้คือจ่ายเงินค่าส่ง200นะ ก็ถือว่าคุ้มมาก อุ้ย คุ้มกว่าถ้าเกิดเราต้องซื้อน้ำหนักเนาะ แล้วเราก็ไม่ต้องแบกด้วย ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าในนี้ มีอะไรบ้าง เราได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้แพทกลับมาถึงก็ดริฟกาแฟเลย
อ่า
วันนี้แพทจะทำกาแฟอะไร
ทำกาแฟ ก็ทำกาแฟเอธิโอเปีย
เอธิโอเปียเหรอ นายนายล่ะครับ นายนายจะทำกาแฟด้วยไหม
กี่อันเนี่ย
อันนี้เป็นของเล่นของป้ากิครับนายนาย
ลองยังไง
ของเล่นของป้ากิครับนายนาย
ดูอาคารนะ
แพ็คมาดีมากเลย
ให้ดูให้ดู
ให้ดูให้ดู
ยังไงอ่ะอย่าจับ
ร้อนร้อน
โห
นะร้อนนะร้อนนะระวังนะ
นู่นไปดูฝั่งนู้นเลย
อัดโฟมมาแบบอย่างแน่น
ดูของมัน
โหนายนายมาดูดิ โห อัดมาแบบดีมากอ่ะ
กล่องแบบใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร unbox
ดู
ถ้าวางบนโต๊ะนี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมเอาถุงมาให้ดีกว่า
unbox
เดี๋ยวผมเอาถุงมาให้ไม่ต้องเก็บ
unbox ครับนายนายรอแป๊บนึงนะ
ร้อนนะลูก
เดี๋ยวไปเอาถุงมาก่อนนะ <laughs> เหมือนเปิดของขวัญเลยอ่ะ เทคนิคการทำกาแฟดริปนี่คืออะไรเหรอคะคุณแพท
ก็จริงๆแล้ว อย่า
พอไหม
ถ้าบางที่เขาจะให้จำน้ำหนัก
น้อยไปเยอะเลย
จำอะไรแล้วจำ ratio แล้วเราก็ดมเอาแล้วก็ดูสีของกาแฟเอา แล้วก็ดีไซน์ได้ว่าเราอยากจะให้แก้วนี้มีความ body เยอะ body น้อยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอยากได้กลิ่นอะไร เราดมมาเราได้กลิ่นอะไรเราอยากได้ตรงนั้นเราก็ชง ถ้าเราไม่อยากได้เราก็ไม่ต้อง
โอ้ย ไอ้นี่เยอะมากเลย เริ่มที่ชิ้นแรก
เอาน้องนายมาอุตส่าห์เอาใส่ถุง
อุ้ย แรก
ชิ้นแรกเป็นจานนะคะ สีน้ำเงินฟ้า นี่ ราคา 750 บาท น่ารักมากเลย อยู่บนโต๊ะครับนาย
ใช่นู่น
นี่ชิ้นที่สอง
เอาอยาก มา
เขาแพ็คมาแบบหนาแน่นมากเลยเนาะแบบมืออาชีพมาก
ใช่
ในกล่องเขาแบบต่อชิ้นก็เหมือนมีโฟมเป็นชิ้น เอาไว้แบบคั่นด้วย ไม่ให้มันกลิ้งไปกลิ้งมา สวยไหมนายถ้วยสวยไหมครับ
ไหนถ้วย
นี่ครับ ใหญ่ถ้วยใหญ่ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่สองนะคะ
อืม
ออกสีม่วงฟ้า คล้ายๆกับ น่าจะคล้ายๆกับปะการังเหมือนกันนะ นี่ ราคา 1,050 บาทค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
นี่เป็นอันที่สองค่ะ เป็นถ้วยลายเดียวกันเป็นเซต
อืมเป็นเซตนะคะ
อันนี้จะเล็กๆหน่อยราคา 550 อันนี้กำลังกินแบบว่าอาซาอิโบนี่
ครับ ครับ
ชิ้นนี้เป็นชิ้นสีขาวนะคะ เป็นแจกัน
โอ้ยน่ารัก
น่ารักไหม ตอนนี้แบบกำลังฮิตอะไรสีขาวๆแนวนี้เนาะ ตามคาเฟ่อะไรเงี้ย นี่ 750
อืม
แนวแบบมินิมอลนิดหน่อยไปวางบนชั้นน่าจะน่ารัก อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะเป็นสไตล์แนวสีขาวนะคะ อีกอันหนึงเป็นอันสุดท้ายแล้วของร้านเปรมประชาที่ซื้อมา มีทั้งหมด
แปลว่ามีอีกร้านหนึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง <laughs> อีกร้านหนึ่งจุกๆเพราะอะไรจำนวนน้อยชิ้นแต่ว่า
อีกร้านหนึ่งจุก
ราคาจุกๆอ่ะ
มากใช่นั่นด้วยมาก
แต่เขาลดให้
พี่
คุณภาพ
นี่เขาลดให้
กีแบบ ภูมิใจมากที่ตัวเองหยิบมาแต่ละชิ้นแบบเป็นดีไซเนอร์ทั้งนั้นเลย
โอ้นี่
ส่วนคนอื่นจริงๆหยิบดีไซเนอร์มาเหมือนกัน แต่วาง <laughs> ไม่กล้าซื้อ <laughs> มีวิธีกล้าซื้อคนเดียว <laughs> เฮ้ยอันนี้เท่
อันนี้ก็แจกัน
อันนี้เท่ปะ นี่ก็เป็นแจกัน
นี่ทำไมเมื่อกี้เราไม่ทำไมเราไม่เห็น
ราคา 450
เราเอาอันนี้ไปใช้บ้างดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายให้
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเลือกที่นู่นก็ได้
เฮ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขารู้หรอกว่าร้านพี่กี่โกงราคาลอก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 
เอ้ย ไม่เนี่ยโห
พี่กี่ขายถูกเนี่ย
ขายด
ถ้าขายแพทต่อก็แค่495
ู
บาทมีค่าขนส่ง5บาท
พี่กีกำลังพลิกดูเลยว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ นี่อันนี้ถ้านี่วางด้วยกันก็น่าจะน่ารักนี่เห็นไหม
น่ารัก
ชิงอ่ะสมมติเป็นร้านกาแฟ เขาอุปกรณ์กาแฟประกอบเลยค่ะ นี่อย่าเพิ่งไปสนใจพวกนี้นะคะ
นี่อันนี้ครับ Couple Coffee
อันนี้นี่สมมติเราเป็นคาเฟ่ใช่ไหม แล้วเราจะขายสินค้าเราก็นี่มาวาง
อันนี้ Couple Coffee
คาร์บอนคอฟฟี่
ใช่
อันนี้คือแก้วที่
ลงครัว
ลงคั่ว
เพิ่งทำหรือเปล่า
Couple Coffee เป็นรุ่นพี่แพทเขา
นี่นะคะ
ทำมาชิมแต่ว่าเคยกินแล้ว
สมมุติเราเป็นร้านคาเฟ่ไหนเราเอาแก้วมา
อร่อยมาก
มาวาง
วันนี้มีแก้วเหลือแค่นี้แล้วอะ
นี่แก้วเป็นไง ในกล้องดูน่ารักไหมไม่น่ารัก มีของตกแต่ง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด5 ชิ้นค่ะ
5 ชิ้น
เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งมาเดี๋ยวจะมา
Unbox
unbox ให้ใหม่ให้ดูใหม่ เท่านี้ก่อน
อันนี้แค่ร้านแรกนะคะเนี่ย
ร้านแรกเปรมประชาค่ะที่เชียงใหม่นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นที่อยู่แล้วก็ Instagram เขาเผื่อใครอยากจะ ไปดูหรือว่า ไปซื้อนะคะ